ากเลี้ยงหมาก็ต้องฟังเสียงมันเห่าอะชอบคนนี้ก็ต้องรับทุกอย่างในความเป็นคนคนนี้อะแลกไหมล่ะ คนดีๆเราไม่เอาอ่ะ คนนิ่งๆเราไม่เอาอ่ะ เพราะฉะนั้นเฮ้ยเราชอบของเราแบบนี้ ชอบกินพริกก็ต้องแสบปากนะครับ
ค่ะ
จักบ่ว่าเป็นหยังเขาคือเซาปลูกอ้อยกับปลูกข้าว ฮะ รู้ปะ พอสุดท้ายเขาก็เลือกมันคือเก่า พอสุดท้ายเขาก็เลือกมันคือเก่า พอสุดท้ายเขาก็เลือกมันคือเก่า
หน้าหนาวแล้วอะ ถ้ายังหาลิฟต์ไม่เจอ ก็ให้มาหาเรา เพราะเราก็มันเหมือนกัน
ฟังนะ ที่บ่น ก็เพราะรัก ที่เตือนเพราะเป็นห่วง ที่หวงเพราะเขามีแค่เธอ ที่น้อยใจ เพราะอยากให้เธอสนใจ ที่งอน เพราะอยากให้เธอง้อ ที่แกล้งเพราะเวลาเธอโมโหแล้วมันน่ารักดี ที่หึงเพราะไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเธอ สุดท้ายนี้ รักมากนะ
ฉันมีเธอจับมือ